สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับมิตซูพระราม2นะครับ วันนี้จะพามาดูกับเจ้าตัว4ประตูตัวเตี้ยตัวนี้นะครับ กับโปรดาวออกรถเริ่มต้นที่ 29,000 เดี๋ยวได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ เริ่มต้นที่ตัวด้านหน้านะครับ กับเจ้าตัว4ประตูตัวเตี้ยโมเดล 2023 คันนี้นะครับ กับในเรื่องตัวรถคันนี้ที่เป็นสีเทาดำนะครับ ราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ 685,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีอื่นจะต้องเพิ่มอีก 7,000 บาท มีสีขาวสีเดียวนะครับที่ไม่ต้องเพิ่มเงิน กับเจ้าตัวนี้ที่เราอยู่ที่เราดูกันตอนนี้คือเป็นสีเทาดำนะครับ จะต้องเพิ่มเงิน 7,000 บาท การตกแต่งก็อย่างที่เห็นนะครับ รถเป็นสีเทาดำการตกแต่งมันสามารถแต่งในเรื่องตัวฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยให้เป็นสีเงินหรือว่าสีดำก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ เลือกได้ชอบสีไหนก็บอกกันได้นะครับ ในเรื่องกระจังก็ทำสีมาให้จากโรงงานให้แล้วนะครับผม แล้วก็คิ้วตัว C เพิ่มความดุดันหรูหรามากยิ่งขึ้นครับผม มาในส่วนด้านข้างนะครับ กับเจ้าที่ขาดไปไม่ได้กับเจ้าตัวสี่ประตูตัวเตี้ยนนี้นะครับ ความหล่อจะบังเกิดขึ้นได้ถ้ารถไม่มีล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เราใส่เป็นในเรื่องตัวล้อแม็กขอบ 18 พร้อมยางที่เป็นยางขอบ 50 ให้นะครับ เพื่อที่ว่าเราใส่สังเกตนะครับ fitment ของตัวล้อเนี่ยมันจะดูเต็มซุ้มมากยิ่งขึ้นครับ ด้านข้างนะครับที่ขาดไปไม่ได้กันในเรื่องตัวกระจกมองข้างตัวนี้เราก็ทำสีดำมาให้นะครับ มือจับเป็นสีดำพร้อมกันในเรื่องตัวเบ้ารองมือจับก็เป็นสีดำตัวเบ้ารองมือจับเนี่ยชอบแบบไหนก็บอกกันได้นะครับ ลายเคฟลาเอยลายโครเมียมเอยนะครับหรือว่าที่เป็นสีดำเอยชอบแบบไหนก็บอกกันได้ มีรถก็ต้องมีฟิล์มนะครับ ฟิล์มที่เราแถมให้ก็เป็นฟิล์มอย่างดีเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ สามารถเลือกความเข้มได้นะครับ 40 60 80 แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็บอกกันได้ครับ มาในส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านหน้าสวยงามแล้วด้านท้ายก็ต้องไม่แพ้กันนะครับ ด้านท้ายที่ทำเพิ่มเติมก็มีในเรื่องตัวค้ำหลบป้ายนะครับ แล้วก็ท่อไดปลายซิ่งนะครับ เสียงจะหวานประมาณนี้เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ มาในส่วนด้านในนะครับกับขาดไปไม่ได้เลยนะคือในเรื่องตัวเบาะหนังนะครับ เราเปลี่ยนเบาะหนังให้นะครับ สามารถเลือกได้สีได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำด้ายแดงดำด้ายทองนะครับ หรือว่าดำด้ายดำชอบแบบไหนก็บอกกันได้ และศัพท์พิเศษลูกค้าที่ตัดสินใจพร้อมจองและออกรถทันทีนะครับ นอกจากเบาะหนังแล้ว เรายังมีในเรื่องตัวจอ Android ด้านหน้าให้ด้วยนะครับ สามารถดูแผนที่ได้ดู YouTube ได้ฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้ และยังสามารถพิเศษเพิ่มเติมในเรื่องตรงที่ว่า เข้าเกียร์ถอยก็ยังมีภาพขึ้นจอบนหน้าจอให้ด้วยครับผมไงบ้างครับกับวันนี้ที่พาไปดูรอบคันกับเจ้าตัว4ประตูตัวเตี้ยคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวล้อแม็กเอยเบาะหนังเอยจอ Android เอยค้ำหลบป้ายนะครับท่อซิ่ง ทั้งหมดนี้นะครับกับในเรื่องเงื่อนไขดาวเริ่มต้นพิเศษที่ 29,000นะครับได้ของแถมตามนี้ที่โอแจ้งไปเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักหาโอได้ที่ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือว่าตามลิงก์ตามเพจต่างๆที่โอแปะไว้ให้ในใต้ด้านล่างตรงนี้นะครับวันนี้ก็คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กันแชร์ด้วยนะครับ วันนี้คงลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.